ชมพู่อารยาประกาศข่าวดีแล้ว แฟนคลับเฮลั่นชมพู่อารยาประกาศข่าวดีแล้ว เรียกได้ว่าแฟนคลับไทย มักจะตั้งตารอดูชมพู่อารยา แต่งชุดราตรีสวยฉ่ำเดินพรมแดงคาน ซึ่งบอกเลยว่าเธอได้รับเชิญไปทุกปี และล่าสุดชมพู่ได้ออกมาประกาศข่าวดี ปีนี้เตรียมไปเดินโชว์ตัวที่เมืองคานอีกครั้งในรอบสี่ปีเธอเผยว่าตื่นเต้นเพราะหายไปนานความคุ้นชินเมื่อก่อนเราเดาได้ ตอนนี้อาจจะไม่ได้แล้ว พยายามทำให้ดีที่สุด รบกวนนอนดึกนิดนึงส่งกำลังใจมา เราก็กดดันนิดนึง ถ้าเราได้ก็ง่วงเลย มันก็ไม่มีการเตรียมตัวเสน่ห์ทุกปีของคานมันจะมีตำนาน อยากให้ติดตามวันที่ สิบหก ปีนี้ไม่เอาลูกไปด้วย ที่ไม่เอาไปเพราะเขาต้องหยุดเรียน เราไม่ได้มีเวลาพาเที่ยว ถ้าไม่ติดปัญหาก็อยากจะเอาน้องเกลไป เพราะพี่ๆก็เคยไปแล้ว ข้อจำกัดมันมีหลายอย่าง ฝากติดตามแม่ด้วยลูกสาวทุกคน